สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้คนมีข่า channel จะนำเสนอการขยายพันธุ์ผักเป็ดแดงญี่ปุ่นนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเราได้พาชมผักเป็ดแดงในกระบะนี้นะครับ มันแตกยอดขึ้นมาสูงมาก เราก็ได้ตัดยอดไว้ทำอาหารบ้าง แล้วก็ที่เหลือเราก็นำมาขยายพันธุ์ใส่กระบะนี้นะครับ เราจะได้อยู่ 2 กระบะด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขยายพันธุ์แบบธรรมดานะครับ โดยใช้ฟองน้ำแล้วก็เสียบกิ่งพันธุ์ลงไปให้ติดอยู่กับฟองน้ำเพื่อให้รากเขายึดติดแน่นในฟองน้ำนะครับ แล้วก็นำมาใส่โฟมเพื่อให้เขาแตกยอดนะครับ แตกยอดแตกรากขึ้นมา มาดูรากกันครับนะครับ โฟมยังใหม่ๆ อยู่เลยครับ ดูราก ได้แค่ 1 อาทิตย์นะครับ ดูรากเขานะครับ อันนี้ใช้น้ำเปล่านะครับ ไม่ได้ใช้ปุ๋ยนะครับ ใช้น้ำเปล่าธรรมดานะครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็จะได้ให้ปุ๋ยเป็นตามลำดับนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ที่น้ำเปล่าอยู่นะครับ ก็แตกก็อุดมสมบูรณ์นะครับ ดูแตกยอดแตกใบออกมานะครับ อันนี้เป็นต้นพันธุ์นะครับ ที่เราปลูกไว้หนึ่งกระบะนะครับ แล้วก็นำมาขยายอีกหนึ่งกระบะเป็นสองกระบะ ก็พอดีรับประทานครับผม เพื่อนๆลองขยายดูครับ ขยายง่ายครับ แค่นำมาใส่ถ้วยแล้วก็ใส่ฟองน้ำใส่ในกระบะนะครับ ก็ได้รับประทานแล้วครับ ปลูกง่ายครับ ผักเป็ด เป็นผักที่ปลูกง่าย ลองทำดูนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ